สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคน แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 2 ของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั่วโมงแรกเราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับโครงสร้างและการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม ชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกันนะคะ เราจะจำแนกสัตว์ออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ เลยก็คือ นั่นคือสัตว์มีกระดูกสันหลัง และก็สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง นักเรียนพอจะทราบความแตกต่างไหมคะว่า ระหว่างสัตว์ 2 ชนิดนี้2ประเภท 2 กลุ่มนี้ 2 ประเภทนี้มีข้อแตกต่างกันยังไง เรามาดูกันเลยค่ะ สัตว์มีกระดูกสันหลังจะหมายถึงกระดูกที่มีลักษณะต่อกันนะคะ นักเรียนเป็นข้อๆ และก็ทำหน้าที่เป็นแกนกลางของร่างกายค่ะ นักวิทยาศาสตร์จะจำแนกประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังออกเป็น 5 กลุ่มด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 1. กลุ่มปลา 2. กลุ่มสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก หรือที่เราเรียกว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองค่ะ 3. กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน 4. กลุ่มสัตว์ปีก และก็ 5 กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ สัตว์มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์ที่มีเนื้อเยื่อของร่างกายเจริญเป็นอวัยวะที่มีการทำงานที่ซับซ้อนกัน ส่วนใหญ่มีขนาดใหญ่อาศัยอยู่ทั้งในน้ำและก็บนบกนะคะ จัดว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงค่ะ ประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ย เราจะจำแนกออกเป็น 5 ประเภท ซึ่งเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ารายละเอียดหรือว่าประเภทของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะเป็นยังไง กลุ่มที่ 1 กลุ่มปลาค่ะนักเรียน ปลาเช่น ปลาช่อน ปลาทู ปลาตะเพียนนะคะ หรือกลุ่มปลาที่เราเห็นเป็นที่เราเรียกว่าก้างนั่นแหละค่ะ คือกระดูกสันหลังของปลานะคะนักเรียน กลุ่มที่ 2 กลุ่มสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก หรือกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ เช่น กบ อึ่งอ่าง เขียดค่ะ กลุ่มที่ 3 สัตว์เลื้อยคลาน เช่น งู จระเข้ กลุ่มที่ 4 สัตว์ปีก เช่น นก ไก่ เป็ด ห่านนะคะ และกลุ่มที่ 5 ตรงนี้สไลด์มันจะหลุดไปนิดนึงนะคะ คุณครูขออภัยด้วยนะคะนักเรียน กลุ่มที่ 5 คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ อันดับแรกเลย กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นก็คือมนุษย์เรานั่นเองนะคะ มนุษย์ สุนัข แมว ม้า วัว ควาย พวกนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม และก็จะมีสัตว์บางประเภทที่นักเรียนอาจจะยังจำสับสนอยู่ว่าเป็นสัตว์จำพวกปลาหรือเปล่านะ นั่นก็คือพวกโลมานะคะ วาฬ พยูน พวกนี้จะจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ไม่ใช่ปลานะคะนักเรียน เวลาเราเรียกชื่อเราจะเรียกพยูน เรียกโลมา เรียกวาฬนะคะ จะไม่มีปลานำหน้านะคะนักเรียน ดูต่อไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจะมีปริมาณมากกว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ไม่มีโครงกระดูกสันหลังเป็นแนวยาวตามด้านหลังของสัตว์ การพัฒนาร่างกายยังไม่สมบูรณ์ เช่น แมลง ปะการัง ฟองน้ำ พวกพยาธิ พวกหอย และปลาหมึกค่ะ นักเรียนพอเดาออกไหมคะว่า สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยมีกี่ชนิดคะ เมื่อกี้มีกระดูกสันหลังมี 5 ใช่ไหม สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมีกี่ชนิดนะ นักเรียนลองนำคำตอบไว้ในใจนะคะ แล้วก็รอดูเฉลยว่านักเรียนจะทายถูกหรือเปล่า มี 2 ชนิดไหม มี 5 ไหม มี 6 ไหม หรือว่ามี 7 คะ ติ๊กตอก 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 มาดูกันนะคะ ว่าสิ่งที่นักเรียนคิดอยู่ภายในใจเนี่ย นักเรียนคิดถูกหรือเปล่านะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมีทั้งหมด 8 ชนิดนะคะนักเรียน เริ่มเลยชนิดที่ 1 คือพวกฟองน้ำค่ะ เช่น ฟองน้ำ ฟองน้ำแก้ว 2 ลำตัวมีโพรง เช่น ดอกไม้ทะเล ไฮดรา 3 พวกหนอนตัวแบน เช่น พยาธิใบไม้ พยาธิตัวตืด 4 พวกหนอนตัวกลม เช่น พยาธิตัวจี๊ด พยาธิไส้เดือน 5 พวกลำตัวเป็นปล้องนะคะ เช่น ไส้เดือนปลิงค่ะ 6 สัตว์มีขาเป็นข้อ เช่น กุ้ง ปู กิ้งกือ 7 สัตว์พวกหอยและหมึกทะเลนะคะ เช่น หอยทาก หมึกทะเลค่ะ และก็ 8 พวกสัตว์ทะเลที่มีผิวขรุขระค่ะนักเรียน เช่น ดาวทะเล เม่นทะเลนะคะ กลุ่มฟองน้ำ เช่น ฟองน้ำ ฟองน้ำแก้ว กลุ่มลำตัวมีโพรง เช่น ดอกไม้ทะเลนะคะลักษณะรูปภาพดูตามสไลด์ได้เลยนะคะปะการังค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวกลับมาก่อน พวกเมื่อกี้นะคะ กลับมาที่สไลด์เดิมก่อนนะคะนักเรียน แมงกะพรุนไฮดรา ต่อมาพวกหนอนตัวแบนค่ะ พยาธิตัวตืด พยาธิใบไม้ นักเรียนดูภาพได้เลยนะคะ ต่อมาหนอนตัวกลม พยาธิไส้เดือน พยาธิตัวจี๊ด พวกลำตัวเป็นปล้องนะคะ ไส้เดือนดิน ทากดูดเลือด ปลิงค่ะ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะ พวกกุ้งนะคะ ปู กิ้งกือค่ะนักเรียน แมงป่อง กั้ง แมงดาทะเล ตะขาบ ต่อมานะคะ สัตว์พวกหอยและหมึกทะเลค่ะ หอยทาก หมึกทะเล และก็สัตว์ทะเลผิวขรุขระนะคะ ก็จะมีดาวทะเล ปลิงทะเล และก็เม่นทะเลค่ะ ที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมดเมื่อกี้นะคะ จะเป็นสัตว์จำพวก มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลัง มีกระดูกสันหลังจะมี 5 ประเภท ไม่มีกระดูกสันหลังจะมี 8 ประเภทนะคะ ซึ่งสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกของเรานั่นก็คือจำพวกแมลงนะคะนักเรียน ต่อไปจะถึงแบบทดสอบหลังเรียนหรือที่เป็น แบบฝึกหัดหลังเรียนของเรานั่นเอง อันนี้ครูจะให้นักเรียนทำลงในสมุดเช่นเดิมนะคะ เหมือนกับตอนแรกเลย ตอนแรกที่เราทำแบบฝึกหัดที่ 1 ทีนี้งานนี้ก็เขียนว่าแบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ แบบพอหนูเขียนบนหัวกระดาษว่าแบบฝึกหัดที่ 2 แล้ว ให้หนูเขียนโจทย์ตามนี้เลยนะคะ อันแรก สัตว์ปีกจัดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังใช่หรือไม่ ถ้าใช่ให้หนูตอบใช่ ถ้าไม่ใช่ให้หนูตอบไม่ใช่นะคะ ต่อมา อันที่ 2 ข้อใดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังหนูเขียนโจทย์ด้วยนะคะ ข้อใดเป็นพวกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ก็เลือกคำตอบไปตอบเลยค่ะนักเรียน ถ้าหนูคิดว่าพวกขาเป็นป้องเป็นคำตอบของข้อนี้หนูก็เขียนตอบพวกขาเป็นป้อง ถ้าหนูคิดว่าครึ่งน้ำครึ่งบกเป็นคำตอบของข้อนี้หนูก็เขียนครึ่งน้ำครึ่งบกนะคะ เขียนโจทย์พร้อมคำตอบ1คำตอบค่ะ ผ่านมา2ข้อแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 ข้อนี้จะเยอะหน่อยนะคะ นักเรียน แล้วก็ ประยุกต์ด้วย เราจะประยุกต์ไปเข้ากับวิชาภาษาอังกฤษหน่อยนะคะ จงบอกชื่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเป็นภาษาอังกฤษมาคนละ1ชนิด ตรงนี้คุณครูขอเปลี่ยนโจทย์หน่อยนะคะ ที่บอกว่าคนละ1ชนิดค่ะนักเรียน คือตรงเนี้ยครูมีช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะนักเรียน ก็คือให้นักเรียนบอกชื่อ สัตว์มีกระดูกสันหลังเป็นภาษาอังกฤษมา 9 ข้อค่ะ 9 ชื่อ เช่น 1 หนู กบเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาค่ะ frog เท่ากับกบนะคะ นี่ก็เป็นชนิดที่ 1 แล้ว ชนิดที่ 2อะไรอีกคะ มีกระดูกสันหลัง นกใช่ไหมคะ หนูก็เขียน bird เท่ากับนก ก็คือภาษาอังกฤษพร้อมกับ คำศัพท์ที่เป็นภาษาไทยนะคะ มาทั้งหมด 9 ชนิดนะคะ นี่คือ ข้อที่ 3 ของงาน ต่อมา ให้นักเรียนจับคู่ชนิดของสัตว์ให้ถูกต้องนะคะ หนูเขียนมาเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พวกลำตัวกลม สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะคะ ฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ฝั่งขวามือก็มีกบ โลมา พยาธิ งูนะคะ หลังจากที่เขียนโจทย์เสร็จแล้ว ก็โยงเส้นจับคู่เลยค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมควรจะเป็นอะไรนะ ควรจะเป็นโลมาไหม ควรจะเป็นงูหรือเปล่า ถ้าหนูคิดว่างูหนูโยงมาที่งูนะคะ หรือถ้าหนูคิดว่าโลมาหนูก็โยงมาที่โลมานะคะ จับคู่ทั้งหมด 4 ข้อค่ะ ต่อมา ให้นักเรียนแยกชนิดของสัตว์ที่มีและไม่มีกระดูกสันหลัง อันนี้ขอให้เป็นแบ่งหน้ากระดาษนะคะหนึ่งหน้ากระดาษแบ่งเป็นช่องซ้ายและช่องขวาค่ะ ช่องซ้ายสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ช่องขวาสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ให้นักเรียนดูภาพนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ดูจากภาพ แล้วให้นักเรียนวาดภาพค่ะ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ถ้างูเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง หนูวาดภาพงูด้านนี้นะคะ แต่ถ้าหนูคิดว่างูไม่มีกระดูกสันหลัง ให้หนูวาดฝั่งขวามือค่ะ หรือว่าต่อมาหนูวาดวัวนะคะ ถ้าหนูคิดว่าวัวมีกระดูกสันหลัง ให้หนูมาวาดตรงที่ช่องมีกระดูกสันหลัง แต่ถ้าไม่มีให้วาดตรงช่องที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ จบแล้วนะคะ งานที่ครูให้ในชั่วโมงนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 2 อย่าลืมเขียนบนหัวสมุดด้วยว่าเป็นแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่นะคะ ในชั่วโมงแรกเป็นแบบฝึกหัดที่ 1 ในชั่วโมงนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนทำงานอย่างเป็นระบบแยกจัดแยกให้ด้วยเพื่อที่เวลาครูตรวจมันจะง่ายต่อการตรวจนะคะสำหรับงานถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับมาดูที่ต้นคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหนจริงๆอะค่ะ ให้นักเรียนแอดไลน์ส่วนตัวครูมาแล้วก็ถามในไลน์ส่วนตัวครูได้เลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ